จ้าพี่น้องดิมาพามาหูจักอีกผักอีกชนิดหนึ่งที่กินได้เด้อจ้ะ เต็มเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะผักชนิดนี้เขาคนไทยเอิ้นผักชีล้อมฝรั่งเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ลักษณะ ผักชีล้อมฝรั่งนะพี่น้องนี่จ้ะ โคนต้นเขาสิ ออกแดงๆแบบนี้จ้ะ นี่ลักษณะใบ นี่จ้ะ นี่ผัก เอิ้นผักชีล้อมฝรั่ง กินเขาสิ คล้ายๆ คือใบบักฮุ่งบ้านเฮาพี่น้องนี่จ้ะ ถ้าเวลาเก็บก็เก็บ อ่อนๆมันจะโอ๊ย นี่จ้ะ ต้องเก็บอ่อนๆแบบนี้พี่น้อง ไปแกงอ่อมจ้ะ นี่จ้ะ หาเก็บอ่อนๆ อันป่านี่ก็มี ตำแย รวมน้ำพี่น้องคัน จ้ะต้องระวังผักตำแยจักหน่อย เก็บไปก็คันไปพร้อมจ้ะนี่จ้ะ นี่โคนต้องค่อยออกสีแบบนี้จ้ะพี่น้อง เกินผักชีล้อมเนาะพี่น้องเอาไปแกงอ่อมแซ่บจ้ะ ชีล้อมฝรั่งพี่น้องหายอดอ่อนๆสิจ้ะ หาเก็บ กินแต่ยอดอ่อนๆได้จ้ะพี่น้อง ยอดแก่อย่าเอามันโอ้ยตำแยตอดพี่น้อง ผักตำแยก็มีน้ำ คันตำแย น้องตำแย คันขนาดได้จ้ะ เก็บอ่อนๆแกงอ่อมรวม ผักนะพี่น้อง คันตำแยจ๋า เดี๋ยวจะ หมูจากผักตำแยฝรั่งพี่น้องเป็นจังซี่จ้ะ มันเกิดรวมกันอยู่ คันขนาดเลยจ้ะ แต่แซ่บได้จ้ะผักตำแยฝรั่งนี่เอาไปลวกจิ้มน้ำจิ้มแซ่บได้จ้ะ แต่ตอนเก็บเธอสิคันจักหน่อย ใบใหญ่จังซี่อย่าเก็บไปกินนะจ้ะ เอา อ่อนๆ จังซี่จ้ะ โอ้ยตำแยหลายหาปลาใหม่กันพี่น้อง อันนี้บ่มีขี้หมาดอกเด้อจ้ะมันอยู่สูง ขึ้นมาเก็บทั้งคู่พี่น้องจ้ะ ขี้มงขี้หมา เหี่ยวบ่ได้ดอกจ้ะ นี่จ้ะ เก็บไปแกงอ่อม นี่จ้ะ มีประโยชน์ทางยาก็หลายเด้อจ้ะพี่น้องนี่ผัก ไอ้ ผักชีล้อม สรรพคุณทางยาก็หลายจ้ะ จ้ะอ่อนๆแบบนี้ต้องเก็บอ่อนๆแบบ สิแกงอ่อมผักผสมผักรวมจ้ะพี่น้อง จ้ะ นี่จ้ะ ผักชีล้อม นี่ตรงนี้ก็จะมีผักชีล้อม แล้วกะ นี่อีกพี่น้องจ๋า นี่ตำแยฝรั่งพี่น้อง นี่จ้ะตำแยฝรั่งนี่ก็แซ่บด้วยพี่น้องนี่ มันสิคั้นจักหน่อยจ้ะ เก็บอ่อนๆแบบนี้จ้ะพี่น้องจ๋า ต้องกินต้นอ่อนๆนะจ้ะ นี่ เวลาวิธีเก็บหาเก็บเอาต้นอ่อนๆมันจ้ะ ผักชีล้อมอันนี้ก็มีวิตามินสูง วิตามิน A วิตามิน B พี่น้อง ของฟรีพี่น้อง มีประโยชน์ด้วย อันนี้แดดดีจ้ะ ก็ได้ไม่ได้เลยเด็กเขาป้าหาผัก เขาสวน กับหมาน้อยคู่ใจ ล็อกดาวน์อีกแล้วจ้ะ ประเทศเยอรมัน อยู่ใส่ก็ล็อกดาวน์เบิดพี่น้องเนาะ เขาป้าหาเก็บผักเก็บมีกิน จ้ะ ชีล้อม หายอดอ่อนๆ เก็บมอง ไกลจากถนนจักหน้อยนะพี่น้อง แดดส่องบ่จ้ะ แดดส่องขออภัย เจ้าเห็นกันบ่ แดดส่องบ่ นี่จะไปแกงอ่อมผักรวมจ้ะ ผักนี่คนไทยนิยมกินเด้อพี่น้อง มีประโยชน์หลายจ้ะ รักษาโรคไขข้อ ช่วงโควิดต้องหากินของมีประโยชน์ ฟรีด้วยจ้ะนี่จ้ะ งามทั้งนั้น พี่น้อยจ้าพี่น้องนี่พี่พามาเบิ่งผักอีกชนิดหนึ่งพี่น้องนี่ผักกุ่มฝรั่งพี่น้องจ๋า ผืนกำลังบานเต็มเลยจ้ะ เอิ้นผักกุ่มฝรั่งนี่จ้ะพี่น้อง เอิ้นผักกุ่มฝรั่งพี่น้อง คืออีกอย่างหนึ่งเอิ้นผักเนเปิลนะพี่น้องเนี่ย เก็บไปดองเก็บไปลวกจ้ะเต็มเลยจ้ะแต่มันอยู่สูงพี่น้องเก็บบ่ถึงจ้ะมันอยู่สูงโพดแต่มันหน่อยเดียว นี่จ้ะก็เอิ้นผักกุ่มฝรั่งเก็บไปดองไปลวกกินได้มันอยู่สูงเกินเอื้อมโพดจ้ะพี่น้อง